สนับสนุนโดยเลอฟ้าบำรุงสุขภาพเพื่อคุณสุภาพสตรี ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ส่งฮอดบ้าน
เอ้าพ่อผู้ใหญ่อีพ่อเดสะ
ไปกินเขา
ไปกินอยุ่ใส่
ในห้องน้ำ
เอ้ย โอ้ย ผู้ใดพาไปกินข้าวอยู่ในห้องน้ำ เห็นหุ่งบ่ล่ะนั่น
ก็เห็นแล้วเนาะ พี่เด เบียร์สตาร์
เอา บีไอสตาร์ของผู้ใดล่ะนั่น
ของพญาดิษ
เฮ้ย เอาพ่อผู้ใหญ่ เราก็ได้เอามาเลี้ยงไว้จังสั่น
เอามาโฆษณามั้ง
โฆษณาให้ผู้ใดเดี๋ยวนี้
ผู้ใดถามกับโฆษณาให้ผู้นั้นละ
โอ้
หูอยู่บ่องค์นี่ สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะมึง
โอ้ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
เออ
ปะโถ่
สมัยนั้น สมัย ทหารเยอรมัน ยกพลขึ้นบก
โอ้โธ่เป็นกองพันกองร้อยเลยสิ
แม่น
บัดนี้เป็นจังไดพ่อ
หน่วยรอด
ทหารน่ะบ่รอด
บ่พระรอด
เย้ย พระรอด
นี่นี่นี่ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนี่ ญี่ปุ่นนี่ อยู่กาญจนบุรีนี่
ไปรบกันอยู่เมืองกาญหม่องรถไฟมรณะน่ะแม่นบ่
แม่น
โอ้ หนูเคยไปเที่ยวอยู่ เก่าแก่อีหลีว่ะ อืม
รอดคือกัน
พระนี่บ่รอด
เออ มึงหูท่านกูเนาะ
โอ้เนาะ อันนี้ได้สนินี่
เขาเอื้อนกริดกริด
กิดจังได้ มีด
โอ้ยมึงหูจักหยังเนาะ นี่แหละเขาเอื้อนกริดกริดมันมีดเด้นี่
ภาษามีดเขาขี้เมียงก็ว่ากิด
โอ้ยอย่ามันมึงมานั่นเนาะ มันมีตำนาน
เฮ้ยจังไดล่ะพ่อ
หุย นี่แหละเขาจะเอาไปปราบผีปอบ
เฮ้ย
สมัยนั้น พอของพอของพอ เพิ่นเว้าสู่ฟัง
แล้วไปนำกันบ่
เออ
เฮ้ย โอ้ พ่อของพ่อของพ่อ คือสิโดนเนาะ
ห่วย บ่ว่าแล้ว
แล้วนี่เด้อสนี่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  แล้วคือปิดตาจังซั่น
พระปิดตา
อืม
สมัยนั้น มันบ่มีบีไอสตาร์
เว้ย
พระเลยปิดตา
เฮ้ย หาเว้าไปเนาะเจ้าก็ดี
นี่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  ที่เด็ดเลยนี่ สมเด็จเก้าสันนี่ สมัยนั้น
เฮ้ย
มูลค่าเป็นล้าน
เป็นล้านพุ่นน่ะ
เออ
เออหลายองค์เนาะเอาซ่องซ่อง
คักคักองค์นี้ เป็น สิบล้านเศร้าล้านบ่เด้สมัยนี้ นี่ยังคักกับปีนี่ นี่ก็คักนี่ ห่วย รวมแล้วนี่ มันสิบ่ได้จัก ร้อยล้านอยู่บ่จำปีนี่พระเบิดนี่นะ นี่แฮงคักจำปีนี่โอ้ย เนื้อว่านเนื้อว่านจำปีนี่ คัก นี่จำปี เขาให้ราคาห้าสิบล้านนี่ พ่อบ่ขายนี่ พ่อเอาไว้เป็นมรดกตกทอด ให้ลูกให้หลานเบิ่ง เอานี่เบิ่งนี่ ว้าย ห่วย ห้ามึงเอ้ย มันหนีแต่เหิงว่ะ บ่อยกูบอกพูดเดียวอ่ะ โอ้ย พ่อใหญ่ก็บ่ออกจากน้ำจักเทีย มันแล้วกินอิ่มแล้วบ่เนาะพ่อใหญ่หายเนาะ ปล่อยคนเบิ่งพระอยู่ผู้เดียวบัดนี้โอ้ย งาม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 